จะให้ภาพคมชัดมันต้องถ่ายด้วยกล้องหลัง แต่ถ้าจะให้เห็นตัวเองชัดเจนมันก็จะต้องมีจอเสริมเข้ามาช่วยด้วย ติดเข้าไปที่หลังเครื่องแบบนี้เนี่ย จะขยับแบบไหนเราจะเห็นตัวเองตลอดเวลาเลย แล้วมันติดง่ายเพราะว่ามันเป็นแบบ MagSafe ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยครับ แค่กดสวิตช์เปิดตรงนี้ที่ iPhone กดสะท้อนหน้าจอ แล้วเลือก iScreen สามารถปรับอัตราส่วนของหน้าจอให้เล็กให้ใหญ่ ด้วยปุ่มข้างๆ ตรงนี้ได้ ปรับความสว่างของหน้าจอได้ถึง สาม ระดับ หมุนภาพกลับหัวก็ยังทำได้ สีสันนี่สดใสแสดงผลนี่เป็น real time เลยครับ แทบจะไม่ delay เลยทุกคน Android ก็ใช้งานง่าย แค่กด Smart View ตรงนี้ แล้วก็เลือกชื่อ iScreen เขาก็จะสะท้อนหน้าจอขึ้นมาให้เราทันที โดยไม่ต้องลงแอปไม่ต้องต่อ Wi-Fi นะครับ ใช้งานง่ายๆ แค่นี้เลย เห็นหลายคนซื้อมาราคา พันห้าร้อย เกือบ พันหกร้อย ลองกดเข้าไปดูในตะกร้าสีเหลืองตรงนี้ ถ้าเห็นประมาณ พันร้อย หรือไม่เกิน พันสองร้อย ประมาณนี้นะ รีบกดให้ไวเพราะเขาจัดโปรแค่ร้อยเครื่องเท่านั้นเขาแถมแม่เหล็ก MagSafe แบบนี้มาให้ เอาไปติดกับขาตั้งกล้องได้ทุกแบบเลยนะครับ มีรีโมทไร้สายแบบนี้มาให้ด้วยนะ ไปจัดกันให้ไวเลยครับ พิกัดตรงนี้เลย ภาพด้านบนคือภาพที่เราถ่ายมาแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยผ่านการเกรดสีและปรับความคมชัดเพิ่มขึ้นแล้ว ปรับให้วิดีโอมีสีสันสดใสและคมชัดมากยิ่งขึ้นในแอป CapCut นะครับ ตรงนี้นะอ้าวกดไปที่แก้ไขเนี่ยเห็นไหมการปรับแก้ทำให้คมชัด ปรับตรงเนี้ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นะ สามเหลี่ยมแบ่งครึ่งเนี่ยความชัดเนี่ยปรับไปที่ประมาณ สิบ พอ เอช เอส แอล แม่สีหลักๆนะก็คือแดงเขียวแล้วก็น้ำเงิน ปรับขึ้นมาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เท่านี้เองเสร็จแล้วนะครับ